หวัดดีด้วยกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Global นะถ้าออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยละกัน คลิปนี้นะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาหาคะแนนจากเกมนี้กันดีกว่า เพื่อจะทำการถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet นั่นเองนะสำหรับใครที่อยากเล่นนะทุกคนเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปละกันสำหรับเกม Ragnarok Global นะทุกคนถ้าออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยละกันนะเกมนี้ก็สามารถถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้โดยใช้แอปช่วยนั่นเองนะสำหรับเกมนี้ง่ายมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆเปิดเกมนี้ทิ้งไว้ 1 ถึง 10 นาทีก็จะได้รับเงินเข้า TrueMoney Wallet ง่ายๆแค่นี้ ตอนนี้ผมกำลังอัปเดตอยู่ โอ้โห อัปเดตอะไรอีกเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะทุกคนสำหรับใครที่จะทำการเล่น มาดูกันดีกว่านะทุกคนว่าเพื่อนๆจะหาคะแนนจากเกมนี้ได้ยังไงนั่นเองนะสำหรับใครที่จะทำการเล่นเกม Ragnarok นะ ตอนนี้นะครับผมอยู่ในเกม Master นะทุกคนแอปเกม Master นั่นเอง ในคลิปนี้เราจะเล่นจากตัวเกมนะทุกคนที่เป็นหมวดเกมฟรีนะทุกคนที่อยู่ในหมวดเกมฟรีนะสำหรับใครที่จะทำการเล่นก็จะล็อกอินผ่าน Google เท่านั้นนะทุกคนสำหรับใครที่จะทำการเล่น และถ้าเพื่อนๆจะทำการถอนเงินเข้า True Money Wallet สังเกตเพชรด้านบนไหมที่เป็นคะแนนตรงนี้สามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้ด้วยนะสำหรับใครที่จะทำการถอนนั่นเองมาดูกันดีกว่านะทุกคนกดมาทางด้านซ้ายมือของเราได้เลยคำว่าฟรีนะ FREE นะทุกคนกดคลิกเข้าไปได้เลยนะ หลังจากนั้นเลือกเล่นเกมได้เลยว่าจะเล่นเกมตัวไหนตัวที่ผมจะทำการเล่นจะเป็นเกม Ragnarok Global นะทุกคนถ้าออกเสียงผิดต้องขอโทษด้วยละกันนะ ก็จะมาเล่นเกมนี้ละกันนะทุกคนน่าจะสามารถหาคะแนนได้แหละนะเดี๋ยวมาดูสำหรับตัวเกมที่เราจะทำการเล่นกันดีกว่านะ ตอนนี้ผมถึงด่านที่เท่าไหร่แล้วอ่ะทุกคนนี้สำหรับตรงนี้จะต้องทำการปล่อยเกมนี้ทิ้งไว้ 13 นาทีนะทุกคน 13 นาที ถึงจะได้รับคะแนนอยู่ที่ 2,805 คะแนนนั่นเองสำหรับเกมนี้นะสำหรับใครที่จะทำการเล่นหรือถ้าใครยังไม่เจอเกมนี้อ่ะทุกคนมันจะอยู่ช่วงแรก ๆ ที่ผมได้ทำการเล่นจนเกมเปิดตัวมานะทุกคนเกม Master เปิดตัวมาทุกคนไม่รู้ว่ามันจะโผล่ขึ้นมาไหมหรือมันจะหายไปอ่ะทุกคนตอนนี้ผมหาคะแนนไปแล้วอยู่ที่เท่าไหร่แล้วทุกคนเยอะมากๆเลยนะ อยู่ที่ 55,376 เหรียญและคะแนนทั้งหมดที่ผมสามารถถอนออกมาได้อยู่ที่ 148,061 เหรียญนั่นเองนะทุกคนโอ้โหเยอะมากๆนะ มาดูกันดีกว่านะทุกคนเกมนี้เปิดทิ้งไว้ก็ได้ตังค์นะทุกคนคุ้มมากๆเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าจะเป็นยังไงต่อนะสำหรับใครที่ทำการเล่นผมเล่นผ่าน 1 นาที 2 นาทีไปแล้ว 4 นาที 5 นาทีเฮ้ยเดี๋ยว5 นาทียังเดี๋ยวคนละเกมแล้วคนละเกมแล้วทุกคน คนละเกมแล้วมาดูเกมนี้นี่ผมทำผ่านมาเยอะมากๆจนครบ 50,000 กว่าเหรียญแล้วทุกคนโอ้โหเยอะมากๆเลยนะเดี๋ยวครั้งนี้นะทุกคนเราจะเล่นให้ครบ13นาทีแล้วกันในคลิปนี้เราจะปล่อยทิ้งไว้นะเกมนี้ไม่มีอะไรมากนะทุกคนเกมนี้ไม่มีอะไรมากนะเพียงแค่เพื่อนๆปล่อยเกมนี้ทิ้งไว้นะทุกคนหรือปล่อยเวลาทิ้งไว้ให้ครบ13นาทีคะแนนของเพื่อนจะเด้งเข้ามาตรงนี้สังเกตดูอยู่ที่ 55,376 เหรียญใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะปล่อยทิ้งไว้13นาทีแล้วกัน ตอนนี้ก็ไม่ได้เล่นนานเลยทุกคนอยู่ระหว่างการอัปเดตให้อยู่ระหว่างการอัปเดตนั่นแหละนะเพราะเกมนี้ก็เป็นเกม ที่เป็นเกมฟรีๆอ่ะทุกคนเราจะมีแอปช่วยก็คือจะทำงานแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะเป็นแอปช่วยที่จะสามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้เพียงแค่เพื่อนๆเปิดทิ้งไว้นั่นเองนะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดทิ้งไว้ให้ครบ13นาทีนะทุกคนประมาณ13นาทีและเราจะมาดูอีกทีนะทุกคนว่าการหาคะแนนของเราที่เราทำการเปิดทิ้งไว้เกมนี้นะมันจะสามารถบวกเพิ่มขึ้นเยอะไหมนั่นเองในคลิปนี้มาดูกันดีกว่านะ เราทิ้งไว้สักพักนะทุกคนตอนนี้คะแนนของเราบวกเพิ่ม อยู่ที่ 2,805 คะแนนนะครับณเวลา 12 นาทีนะทุกคนโอ้โหปล่อยทิ้งไว้นานพอสมควรอยู่นะทุกคนถ้าใครมีเวลาก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ได้เกมอื่นก็สามารถทำได้ด้วยนะตรงนี้ผมยกตัวอย่างนะครับเผื่อใครสนใจนะก็ลองไปเล่นดูได้นะเผื่อใครสนใจเกมนี้ไม่จำเป็นต้องเล่นแค่มีเวลาปล่อย โทรศัพท์ทิ้งไว้นะครับเพื่อนๆก็ได้รับคะแนนการสะสมคะแนนตรงนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าการสะสมคะแนนของเรามันจะเยอะไหมเนี่ยทุกคนแล้วก็จะใช้คะแนนเยอะไหมนั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าตอนนี้ผมก็ได้บวกเพิ่มอยู่ที่ 2,805 คะแนนถ้าเราจะสะสมไปเรื่อยๆนะทุกคนอาจจะใช้ระยะเวลานานหน่อยนะสำหรับใครที่จะทำการเล่นเกมพวกนี้นั่นเองพวกนี้เป็นแอปช่วยนะทุกคนตัวเกมเป็นแอปช่วยส่วนแอปจริงๆจะเป็นแอป Gem Master นั่นเองเพื่อใช้ในการถอนเงินเข้า True Money Wallet เดี๋ยวเราคลิกไปที่ตัวเกมกันดีกว่านะทุกคนตัวแอปกันดีนะคลิกไปที่ตัวแอปกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนั่นเองนะ มาดูที่ตัวแอปกันดีกว่านะทุกคนเราทำภารกิจไป 13 ใช่ไหมทุกคนภารกิจที่ 13 หรือ 13 นาทีนั่นเองสังเกตดูตรงนี้นะสังเกตดูเรารับมาเป็นที่เรียบร้อยและคะแนนของเราบวกเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยเป็น 58,181 เหรียญนั่นเองโอ้โหเยอะมากๆค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเกมพวกนี้ก็สามารถทำได้นะเกมพวกนี้สามารถทำได้กดคลิกตรง Pay Now ก็สามารถบวกเพิ่มคะแนนได้แล้วนั่นเองนะเห็นไหมนี่คะแนนของเราบวกเพิ่มมาอยู่ที่ 2,805 คะแนนและจะได้รับสายฟ้ามาตรงนี้บวกเพิ่มนิดหน่อยด้วยนะเดี๋ยวมาดูสำหรับการถอนเข้า True Money Wallet ของเรากันดีกว่าหลักๆแล้วเกมนี้เนี่ยทุกคนจะใช้คะแนนอยู่ที่ประมาณ 100,000 กว่าคะแนนนะทุกคน 100,000 กว่าคะแนนในการถอนเงินเข้า True Money Wallet ไม่จำเป็นต้องดูโฆษณาด้วยซ้ำนะทุกคนเพียงแค่มีเวลาเปิดทิ้งไว้นั่นเองตอนนี้ผมมีคะแนนอยู่ที่ 372,636 คะแนนหรืออยู่ที่ประมาณ26 บาทนั่นเองเป็นเกมฟรีนะเผื่อใครสนใจก็ลองไปเล่นดูได้ส่วนตัวเกมที่เป็นการเล่นตามเนื้อเรื่องผมมองว่าเล่นค่อนข้างที่จะยากนะทุกคนเดี๋ยวเราลองเล่นหน่อยละกันนะผมมองว่าเล่นยากมากๆนะทุกคนแล้วก็คะแนนได้น้อยด้วยนะ เดี๋ยวเราสะสมคะแนนไปหน่อยมาดูสังเกตดูเห็นไหม เราต้องดูวิดีโอนะทุกคนถึงจะได้รับอยู่ที่110เหรียญโอ้โหผมว่าไม่คุ้มเลยทุกคนผมมองว่าไม่คุ้มสำหรับใครที่จะเล่นตามตัวเกมนั่นเองถ้าใครสนใจลองไปเล่นดูได้นะสำหรับเกมนี้เป็นเกมฟรีไม่จำเป็นต้องดูวิดีโอ ขอแค่มีเวลาว่างเลยทุกคนที่ทำการเปิดเกมพวกนี้ทิ้งไว้ก็ถือว่าเล่นเกมง่ายๆนะทุกคนเผื่อใครสนใจลองไปเล่นดูได้นะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS นั่นเองคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ